ครูผีในโรงเรียนเสนานิคมโรงเรียนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเป็นที่รู้จักในเมืองมีเรื่องราวของครูผีที่ได้ยินกันมาตลอดเวลานักเรียนและครูในโรงเรียนต่างกันเคยเห็นครูหนึ่งที่ไร้หัวหรือผ่านไปข้างๆพวกเขาเรียกเธอว่าครูผี เพราะเธอใช้ชุดครูและมีการกระทำที่แปลกประหลาดและมีเสียงหัวเราะที่ผู้คนได้ยินมาหลายครั้งในห้องเรียนที่ว่างเปล่านักเรียนชื่อว่ากายุทธและเพื่อนของเธอได้รับความสนใจมากจากเรื่องราวของครูผีพวกเขาตัดสินใจที่จะตามหาคำตอบและบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยกันแต่เมื่อพวกเขาเริ่มต้นการสืบสวนพวกเขาได้พบกับความลึกลับและสิ่งที่น่ากลัวอย่างไม่เชื่อเช่นกัน ในตอนกลางคืนที่โรงเรียนถูกปิดอย่างมืดเหมือนกับทุกคืนกายุทธและเพื่อนของเธอตัดสินใจที่จะลุกขึ้น เพื่อสืบสวนต่อพวกเขาได้เห็นครูผีเดินอยู่ในทางของเรือนจำหลังเรียนแต่สิ่งที่น่าสงสัยมากกว่านั้น คือเหตุผลที่เธอทำเช่นนั้นและทำไมเธอไม่ออกไปจากโรงเรียนเมื่อมีโอกาสเรื่องราวของครูผีเริ่มเปลี่ยนแปลงจากเพียงแค่นักเรียนที่มีสำนึกก่อผิด มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในอดีตของโรงเรียนและกายุทธและเพื่อนของเธอจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวมากขึ้น และพวกเขาต้องหาวิธีที่จะหยุดครูผีและเปิดเผยความลับ ที่ถูกปิดบังมานาน